สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในตอนนี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกๆคนค่ะว่า ในเวลาแบบนี้นะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้เวลานี้มาดูกัน รู้สึกว่าความรักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน ใครกำลังเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ใครกำลังคิดถึงคุณ The Wheel of Fortune ว้าว คำว่า ความอุดมสมบูรณ์ความสุข คำว่าครอบครัว เหมือนบางสิ่งบางอย่างที่คุณตามหากำลังจะเกิดขึ้น อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรัก ใครกำลังคิดถึงคุณ Divine Feminine The Empress Five of Pentacles พลังงานแห่งธาตุดิน พลังงานคำว่าครอบครัวค่ะ คุณกำลังได้เจอ Divine Masculine คุณกำลังได้เจออีกครึ่งหนึ่งของคุณ ขยาย 5 เหรียญค่ะ ขยาย 7 เหรียญค่ะ Knight of Pentacles ขยาย The Empress ค่ะ ว้าว ขยาย The Wheel of Fortune ค่ะ ว้าว นั่นไง นั่นไง บอกแล้วว่าคุณกำลังเจออีกครึ่งหนึ่งของคุณ คุณกำลังเจอใคร เมื่อกี้เห็น The Emperor เมื่อกี้เห็น The Emperor เกิดขึ้น สวยงามมาก Five of Swords แล้วก็ The Emperor คุณกำลังเจอใครที่มีความละม้ายคล้ายกันกับคุณมาก คุณกำลังเจอจิตวิญญาณที่เหมือนกัน จิตวิญญาณที่คล้ายกัน หรือจิตวิญญาณที่เหมือนกัน เพราะอะไร เพราะว่า The Wheel of Fortune โชคชะตาพรหมลิขิตกำลังทำให้คุณได้พบเจอกับใครบางคนที่เป็น Divine Masculine แล้วก็ Divine Feminine ความหยินหยาง ความศักดิ์สิทธิ์ของความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น คู่แท้ คู่ชีวิต ความรักที่เป็นเปรียบเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้ได้มาพบเจอกัน ความอุดมสมบูรณ์กำลังจะเกิดขึ้นกับความรักครั้งใหม่ที่คุณกำลังได้เจอ คุณกำลังได้เจอใครเห็นไหมคะ แล้วก็ The Emperor เกิดขึ้น คู่กันเลย คู่แห่งความแมทช์คู่แห่งความเหมือน คู่แห่งความแตกต่าง คุณมีความละม้ายคล้ายกัน คุณมีจิตวิญญาณดวงเดียวกัน หรือว่าคุณมีจิตวิญญาณที่เหมือนกัน นั่นหมายถึงว่าอีกครึ่งหนึ่งของจิตวิญญาณของคุณ หรือ twin flame หรืออีกหนึ่งจิตวิญญาณของคุณที่กำลังจะเข้ามา คุณวุฒิวัยวุฒิที่เท่าเทียมกันในด้านจิตวิญญาณ มีความเติบโต มีอายุที่ต่างกัน มี วัฒนธรรมที่แตกต่างกัน แต่ว่า คุณและเขาเหมือนกับ เจอกันดั่งปรารถนา เจอกันดั่งถูกเรียกให้มาเจอกัน ถูกดึงดูดให้มาพบเจอกัน นี่คือสัญญาณของ The Emperor The Wheel of Fortune คุณคือ The Empress ผู้สง่างาม คุณรู้ว่าคุณต้องการใคร คุณรู้ว่าคุณรอคอยใคร คุณกำลังเจอคนที่มีความเป็นผู้นำสูง คนที่มีความมีเสน่ห์ friendly มีความพร้อมทั้งคุณวุฒิแล้วก็วัยวุฒิ เพราะถึงแม้เขายังไม่ประสบความสำเร็จตอนที่คุณเจอเขา แต่จิตวิญญาณของเขาอะ กำลังค้นหากำลังตามหาอะไรบางอย่าง หรือคุณได้เจอเขาในวัยที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินเป็นระดับบอสบิ๊กบอสหรือเป็นคนที่มีดูดี มีเสน่ห์ดูดีมีอำนาจดูมีบุญบารมีอะไรที่สูงอะไรประมาณนี้นะคะในความรู้สึก พลังงานธาตุลม ธาตุดิน ธาตุน้ำ Judgment หนึ่งท่านในนี้คุณเจอเขาแล้ว คุณเจอเขาแล้ว แล้วความสัมพันธ์กำลังถูกพัฒนา ความสัมพันธ์กำลังเหมือนกับว่าเขาคิดถึงคุณอยู่ เขาดูคุณอยู่ เขาเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับคุณอยู่ เขารอเวลาพร้อมที่จะ take action คุณ Five of Swords แล้วก็ Ten of Cups เกิดขึ้น แล้วก็ The Tower เกิดขึ้น อะไรบางอย่างจะถูกเหมือนเซอร์ไพรส์ช็อกอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว Ten of Wands แล้วก็ Six of Wands เกิดขึ้น พลังงาน หมายเลข นางฟ้า 555 777 เกิดขึ้น 666 หมายเลข 444333 ที่เกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ พลังงานธาตุไฟ น้ำ ดิน ลม คุณกำลังเจอใครที่เขารู้ว่าเขาจะต้องดูแลความสัมพันธ์กับคุณยังไง คุณกำลังเจอใครที่เขามีความสมบูรณ์แบบในตัวเองมากๆ มากที่สุดเลย เขารู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงเห็นในความสัมพันธ์ เขาจะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มีการมอง แล้วถึงแม้ความสัมพันธ์มันจะดูเป็นไปอย่างช้าๆ แต่มันมีความมั่นคง แล้วก็รักเดียวใจเดียว คุณจะถูก รัก ถูกปฏิบัติ ถูก take care ดูแล ด้วยคุณค่าของความรู้สึกล้วนๆเลย ความรู้สึกความดื่มด่ำคำว่าลึกซึ้งมากๆ ถึงแม้ว่าจะมีระยะห่าง ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคกันเกิดขึ้น มีเรื่องดราม่า มีเรื่องงอนไม่เข้าใจอะไรกันก็ตามแต่ แต่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณและเขารู้สึกว่า เชื่อมั่นและมั่นใจใน energy ของคนทั้งสองคนที่หนักแน่นที่รักเดียวใจเดียวมาก เพราะว่าเป็นพลังงานที่รักเดียวใจเดียว เป็นพลังงานที่รักคือรัก ใช่คือใช่ Earth sign ที่กำลังบอกให้คุณได้รู้ว่าคุณกำลังเจอใครที่เขา พิเศษมาก คุณดูว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้ความรักคุณและเขามาเจอกัน จักรวาลดึงดูดให้ความรักคุณทั้งคู่ให้เติบโตเป็นเหมือนกับว่า เติบโตเป็นปึกแผ่นกิ่งทองใบหยก ที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าคำว่าครอบครัวหุ้นส่วนชีวิตรักแท้นั้นเป็นยังไง แต่เขาคนนี้จะโชว์ความสามารถ โชว์ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้รู้ offer คุณ support คุณดูแลคุณ เป็นรักเดียวให้กับคุณ เป็นหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน วิถีชีวิต ไลฟ์สไตล์ รูปแบบ คำว่าอุดมสมบูรณ์ abundance ในความรักความสัมพันธ์ คำว่าครอบครัว ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Strength Six of Wands ใจดีกับเขาหน่อย ใจเย็นๆกับเขาหน่อย ไม่ได้ใจดีนะ ใจเย็นๆกับเขาหน่อย เพราะว่าคนของคุณอาจจะรู้สึกว่ามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของความเป็นไปอย่างช้าๆ ใจเย็นๆ แต่ว่ามันมั่นคงมากๆ ด้วยไลฟ์สไตล์ ของเธอหรือเขาคนนั้นมีเสน่ห์ friendly อบอุ่นมั่นคง energy ของความรู้สึกที่เป็นคนที่รักเดียวใจเดียว รักใครรักยาก มีความ introvert มีความเป็นโลกส่วนตัวสูง แล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในไลฟ์สไตล์ของตัวเอง และเป็นคนที่มีแรงดึงดูด มีความ มีเสน่ห์ มีคุณค่าในตัวเองมากๆ จงมีคุณค่าในตัวเอง เพราะว่าคู่ของคุณเป็นคนที่สง่างาม ลึกซึ้ง และก็โรแมนติกแสนดีมากๆเลย คุณรู้ว่าคุณต้องการใคร The Wheel of Fortune Divine Masculine กำลังเข้ามาหาคุณ นี่คือสิ่งที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้น คุณจะถูกทดสอบ พลังงานความรักจากจักรวาล หรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้า บททดสอบกำลังจะเกิดขึ้น ผลัดกันที่จะ เหมือนกับว่า ให้และรับของคนทั้งสองคน เหมือนคุณจะได้เรียนรู้ความรักที่ลึกซึ้งมากๆ ที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณ และความรักของคุณเป็นในเรื่องของคามา คือผลลัพธ์แห่งการกระทำในอดีตที่ผ่านมา บางอย่างจะหวนกลับมาให้คุณได้ทดสอบ นั่นหมายถึงคุณอาจจะ ในระหว่างทางที่คุณได้เจอเขา ในระหว่างทางที่คุณได้เรียนรู้กับเขา คุณต้องใจเย็นๆ ค่อยๆมองความจริง สิ่งที่เกิดขึ้นด้วยการกระทำเหตุและผล และทุกอย่างนะคะ เพราะคุณกำลังเจอแรงดึงดูดที่เหมือนกัน มีแรงสั่นสะเทือนที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แต่คู่ของคุณอย่างที่บอกว่า เขาเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับคุณทุกอย่าง เพราะเขาเป็น The Empress แล้วก็ The Emperor เขาจะ หวงแหนคุณ เคารพคุณให้เกียรติคุณ และเขาจะเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับคุณแบบ คุณปิดบังอะไรเขาไม่ได้เลย เขาจะรู้ เขาจะรู้ด้วยสัญชาตญาณความเป็นผู้นำ ด้วยสัญชาตญาณของความเป็นผู้ล่านะคะ เป็นพลังงานแห่งไฟ พลังงานแห่ง Divine Masculine คนที่มีความองอาจ เชื่อมั่นในตัวเอง และเป็นคนที่มีเหตุและผล สูง และเป็นคนที่ชิล อิสรภาพ ใจเย็นๆ สบายๆ และชอบเซอร์ไพรส์ ชอบทำอะไรที่คุณรู้สึกคาดไม่ถึง มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องของราวของการทดสอบดราม่ากันเกิดขึ้น เพื่อที่จะพิสูจน์ความสำเร็จของความรักให้มันสุกงอมในความสัมพันธ์ และหนึ่งท่านในนี้เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังจะถูกตัดสินใจ ว่าความรักความสัมพันธ์กำลังจะเกิดการ commitment เฉลิมฉลองการแต่งงานหรือการขยับสถานะความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นนั่นเอง นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือใครบางคนที่กำลังคิดถึงคุณ หรือใครบางคนที่จะเข้ามาหาคุณ คุณกำลังที่เจอใครที่เขาแบบมีความ proud ในตัวเองสูง คือเป็นคนที่ภาคภูมิใจในตัวเอง สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเอง หรือว่าเป็นคนที่ดูอาจจะดูหยิ่ง ดูมีความภาคภูมิใจทำอะไรดูยิ่งใหญ่นะคะ มี perfect ดูดี มีอำนาจ เป็นระดับบอสระดับผู้นำ แต่เขาจะรักคุณ เขาจะให้คุณ Strength Five of Cups เพราะเขาต้องการคนที่รู้ใจ เขาอยากเป็นฮีโร่ของคุณ เขาอยากเป็นคนที่รู้ใจของคุณ เขาอยากเป็นคนรักของคุณ สวยงามมากๆเลย นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรัก มาดูอีกค่ะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ว้าว เฉลิมฉลองนะคะ เห็นไหมเอ่ย celebrate นะคะ ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณจะได้เจอเขา friendship นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณ อาจจะมีเพื่อนแนะนำหรือว่า ความสัมพันธ์จากใครบางคนเริ่มต้นจากเพื่อนหรือ Twin Flame อีกแล้วนะคะ Boundaries Alone Time จงเป็นตัวของตัวเอง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ออกไปพบปะสังสรรค์ผู้คนหรือว่าไปพบเพื่อน หรือว่าเพื่อนอาจจะแนะนำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณในความรัก และ dressing up ใส่ชุดเดรสสวยๆ ออกไปเป็นตัวของตัวเองนะคะ ไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะ Alone Time Boundaries ความรักจะเข้ามา challenge ขอบเขตของคุณ Twin Flame อย่างที่พูดไปว่าอีกครึ่งหนึ่งจิตวิญญาณของคุณ หรืออีกหนึ่งจิตวิญญาณที่เป็นรักแท้กำลังจะเข้ามาหาคุณ trust ในแรงดึงดูดของ Twin Flame เขาจะไกด์ให้คุณเข้าใจเขา รู้สึกถึงเขาอย่างที่บอกเขาว่ามันมีการเติบโตเกิดขึ้น baggage emotional ปล่อยอะไรที่มันหนักๆวางลงใช้ intuition สัญชาตญาณของคุณที่คุณจะได้เหมือนค้นหา เรียนรู้มิตรภาพใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณในความรักความสัมพันธ์ เพราะพรหมลิขิตโชคชะตากำลังทำให้คุณได้พบเจอเรื่องราวความรักลึกซึ้งที่โรแมนติกที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคนพลังงาน twin flame เป็นพลังงานที่ลึกซึ้ง และเป็นอะไรที่เขาจะไกด์ให้คุณรู้ได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไกด์คุณด้วยก็ได้ Angel Number หรืออะไรบางสิ่งอย่างซึ่งเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากๆ เพราะนั้นเดินตามความรู้สึกหัวใจของคุณโฟกัสในสิ่งที่คุณอยากที่จะเป็นอยากที่จะมี แล้วก็มีความฝันมีเป้าหมายในชีวิต ไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองคุณจะเห็นภาพ step ความรักของ twin แบบ step by step นะคะ และเปิดโอกาสให้คุณได้พบเจอสิ่งใหม่ๆบนโลกใบนี้ เพราะมันจะเป็นคำตอบที่ดีสุดให้กับคุณในทุกเรื่องและ twin flame ด้วยเช่นกัน ว่าคนนั้นใช่หรือไม่ใช่จริงหรือเปล่ากันแน่ วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ